อะไรนะมึง
16,000เหรอ จัดอะไรที่ชอบเลยมี skin อะไรก็จัดไปเลยสายยาลากันอะไรอย่างงี้ก็จัดไปเลย
สายยาเห็นอยู่แวบๆแต่มันไม่สวยอ่ะ
อืม
โอ้มีเรนาต้าด้วย
คือฮะมีโคม่าให้กับ
กดติ๊กตรงไอ้
skin ไหน skin
skin ทหารเหรอ
มัน skin ท่าในพล
โอ้ ฟาร์มตังกลับก่อน
อันมา กดตรงว่าไอ้ครอบครอง skin แล้วอะ เนี่ยขึ้นว่าเรามี skin อะไรมั่งจะได้รู้ เปลี่ยนทวีป
RGB RGB สวยอยู่นะ
RGB
อืมจิน RGB สวยอยู่ ไอ RGB ก็สวย
อืมกูเฮีย10,000เลยเหรอแพงจัง
คือ
รอห้องนานจังหนึ่ง
ขึ้นไปอีกอะเหมือนในเนี่ยแหละโซ
นานเลย
ไอ
เออฟิลจะ3 ทุ่มแล้วว่ะ
เนี่ยได้คอนเนี้ยแหละ
เสร็จแล้ว บอกไปว่าตอนนี้ขอเล่นก่อนตาหนึ่งก็เดี๋ยวมาเลย
ที่กูใส่อยู่เนี่ยโคตรชอบเลย หน้าโตๆหน้าเดเวน
ยังไงเราก็เคลียร์ของเราเสร็จแล้วแป๊บเดียวมึง
มีบูทเงินไหมวะ มันไม่มีบูทเงินไหนเหี้ยไม่มีบูทเซนไอ้สัตว์
แกไม่มี skin ได้ยังไงวะ เอสเนี่ยนะ ไม่ได้บูเอ็กพี
เหี้ยถ้าบูทเซนได้นะกูรวยไปนานแล้วอีดอก
กูได้เป็นมุนโตกล้ามโตมาวะล็อก พูดไม่ได้ไอ้ skin แล้วอะ
เหี้ย
ไอ้ที่มันเป็นเทรนเนอร์เรา
เฮีย
มุนโตเทรนเนอร์ไอ้คิกคิกคิกเอออันแรกอะ
เห็น
ใกล้ๆอันแรกอะใกล้ใกล้กับไอ้ skin toxic อะ toxic มุนโตอะ
อ๋อ
<laughs> กินกล้ามโต
กูชอบ skin นักธุรกิจมากกว่า แบบ
อยู่ๆกูได้ skin Star Guardian มา
หรอ เป็น skin ที่มีอยู่แล้วปะ
อืม อืม
skin ของใคร
มันเป็นไม่มันเป็นไม่วอร์ดอ่ะมันเหมือนพูดของ Star Guardian
อ๋อ
พูดของใครก็ไม่รู้
โอ้โห โอ้ย
อยากอยากได้ banner ว่ะ
เออลองมึงมี skin rare ป่ะ
อะไรอะ skin ไหนอะ
วอลวิกกับทวิตอะ ที่เราจะได้เหรียญเห็นว่าเราจะได้โคม่า
มี
skin นั้นอะ
มีทั้งสองตัว
มีป่ะ นั่นแหละโคตร rare skin rare เลยเว้ยอันดับสามเลยนะเว้ย skin rare
โคตรเกลียดการแบบ
สองตัวเดีย
แลก skin ใครที่ไม่เล่นแล้วเสียได้ตัวนั้นเหมือนเดิมอ่ะงงมากเลยแต่ไม่ใช่
ใช่
skin เดิมอ่ะปวดหัวเลย
เขาบอกมันไม่เปิดขาย skin
ใช่
โลกนี้
พวกนี้
มันไม่เปิด
ไม่ทำ
สอง
ขาย
แต่ดันเสือกมีโชคดีว่ะ
โลกนี้ หลาย โลกนี้ไม่โหดหลายสัตว์
อยากได้รามัดไอเนี่ยกูไอรามัดเบลเซอร์ กินแรก็จะเป็นยังไลท์เว้ยยังไลท์กับไอ้แบ็คแบ็คอะไรแบ็คอลิตาปะ
อืม
แบ็ค
นั่นแหละโคตรแรแรสุดๆแล้ว
โอ้ย เสียงใครแม่งเย็ดหูกูเนี่ย
อะไรนะ
เซลถูก
เออ
มึงเย็ดหูกูไอ้เสียงมึงอะ
โอ้ย
พูดอะไรว่าฟิลยังไม่ได้ยินเลย
ไอ้เหี้ยเสียงมึงอะดังจนเย็ดหูกูอยู่เนี่ย
อุป่า
ขนาดนั้นเลยอะ
คือถ้ามึงถ้าไม่ได้เย็ดแค่หูกูก็ไม่ว่าหรอก เนี่ย
เสียงดังก็อย่างนี้แหละไอ้คนเสียงดัง
ป้องตาย
กูว่ากูออกไปเบาก่อนดีกว่าเดี๋ยวหูกูแตก
เอามึงเบาให้กูหน่อยดิล็อกเบาของมึงหน่อยดิ
เป็นซีรีส์ว่ะเหรอ
ล็อกเสียงตัวเองหน่อยดิลูก
เดี๋ยวเดินไงเนี่ยเข้าเกมแล้ว
เฮ้ย ทำตัวดีหน่อยเด็กเทง
เป็นไงหรอ ชุดดำเนี่ยชุดขาว นี่แหละคนดี มีชุดคนดีล็อกชุดคนดี
พี่ดำสวยกว่าไอ้เหี้ย
ขาว
เฮียเสียงอย่างดังอ่ะ
ไม่ชอบชุดขาว
เฮียมึงเย็ดหูกูอีกแล้วอ่ะเฮีย
กู live stream อยู่นะเว้ยฟิวเฮีย
อะไรเนี่ย
ก็ใช่ไงแต่มึงอย่าเย็ดหูกูได้ไหมใน stream อ่ะมันดังเกิน
มึงพูดอะไรไอ้เหี้ย
กูจะทำให้ stream มึงโดนแบนตอนนี้แหละเฮียเอาดิ
ไอ้หัวไม่มีมาวะ แต่ชุดขาวเออ
แม่ เด็กเวรนี่
skin ผู้ดี
เป็นทูตสวรรค์ล็อกทูตสวรรค์
ขายที่พูดดี
skin ผู้ดี
เฮีย
เล่นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เว้ยมา
ซื้อ ซื้อมาในราคา500
แป๊บนึงนะ โอ้ยเฮีย minion spawn แล้วเฮียกูไม่ได้ละ
พ่อแม่ลูซิโอเลยเนี่ย
ไม่ลดเสียงกูจะปิดลำโพงแล้วใหม่ไอ้เหี้ย
ดบเดอะบีท
ดับเดอะบี
โรเลล่ามันโหดร้ายนะ เข้าใจไหมคาวบอย
กลับมาเลนนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ เลนที่ตึงตลอดเวลา อาทิออนล็อก <coughs> โดนตันแน่ ไม่นะคีป มันก็จะป้อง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 
เสียงลมมาเหรอ
เออ
เหี้ยทีมเบาเสียงไมค์ก็ไม่ได้
กดดันวะล็อกกดดัน
กดเลนกูอะ
เดินบวก
ผู้ใดเลือดน้อยผู้ใดเลือดน้อยอ๋อเลนบนเลือดน้อยใครหิวเลือด
เวลสอง
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
มาดิ ก็มาดิ
อะไร ว่าดิ
โดดมาดิ
ขนาดมึงแทงงั้นน่ะถ้าไม่แทงไงตัวข้างๆมึงแตกแล้ว ตัวข้างๆจะมึงไม่แตกหรอกเนี่ย ดูเป็นตัวอย่าง ตัวเป็นคอมโบอะ
คีบมา
มึงรู้จักอะไรไอ้เหี้ยตอมโบคอมโบนรกไอ้เหี้ย
เออฟิลฟิล
จ้ามึง
เจสีบอกว่าเจสีจะเก็บคอมจะเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่เองแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รอ
รู้สึกว่าคอมเก่ารู้สึกว่าคอมเก่าน่าจะไม่ได้คืน
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้ที่อ้อมแม่งแรงไอ้
โอ้ยเหี้ยแต่ติดโล่อีก ติดโล่ไอ้เหี้ย
I never thought I fall
เหี้ยเข้าไปปรับเสียงมึงนะแต่แม่งแบบ ค้างไปแล้ว
เออกูให้อภัยมึงครั้งเดียวนะ แล้วกูจะรักมึงมากแค่ไหนก็ตาม
ติดคีปไอ้เหี้ยกูจะเดินหลบแม่งก็ดันกูอยู่นั่นแหละคีป ไอ้เหี้ยล็อกคีปเหี้ย ไอ้ล็อก กูคนตีนกูอะ
ไม่วะ
กูจะเดินหลบไอ้โล่แพตติออนใช่ป่ะกูจะไปยิงข้างหลังมันไอ้คีปแม่งก็ดันให้กูโดนโล่โดนโล่อยู่นั่นน่ะ
ช่วยด้วย
คีเบีย
ยืนเบียดกันโอ้กูแบบกูตายก็ได้ไอ้เหี้ย
เมาใครลงล่างนะเมาใครลงล่าง
ออกขาวแล้ววะ
ไม่
ฟิลระวังฟิลระวัง
เมาใครดักพุ่งกูไอ้ดักพุ่งกู ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
รอกูเวล รอกูเวลหกก่อนรอกูเวลหกก่อนเดี๋ยวกูเข้าไปแก๊ง
อยู่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมัน พับจออยู่
ยังไงวะ
พับจออยู่เมื่อกี้
ตามมา
เห็นปะ คลิปเยอะไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้ ติดคลิป
อุ้ยได้กี่คนเลือดน้อยอะฟิวกูได้กี่คนเลือดน้อยเอออ่ะ
กูไม่สนใจเลย โดนยิงตายไอ้เหี้ย
ยังไม่ไปหกเลยกู
โอ้ยขอบคุณคุย
ใครเปิดเพลงวะ
เปิดเพลงปะ
ไม่โดน กูอัพคิวนำอีกแล้ว ช่างหัวแม่ง โมโหเฮีย
ฟิลฟิลระวังฟิลระวังกูยังไม่ไปหกฟิลระวัง
กูก็ไม่ ไปอยู่ได้ด้วย
อีแพทิออนแม่งน่ารำคาญ
กูรอให้มันดันมาดีกว่า เดี๋ยวจะรอหน่อยนะถ้า คีปอีกเซตหนึ่งมาแล้ว
โวย กูเดินไปไหนเนี่ย น่ารำคาญที่หายเลยแพทิออน
กูไม่หกแล้วกูลังไป
ตัวซับ ตัวซับโง่ๆไอ้เหี้ย
เอาใครเอาใครเซ
ไม่ต้อง
เอาใครเอาใคร
ยิงแพทิออนมันเกิดนะแน่ใจเหรอ
โอเค ก็กูมีเตี๋ยก็พอน่าจะซีซีได้อยู่ ได้ไหมได้ไหมเข้าได้นะกูเข้าได้นะกูอันติได้นะ
เดี๋ยวเข้าก็เข้าเข้าเข้าก็เข้าไม่ต้องพูด
เหี้ยอะไรมึงวะ เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยอะไรน่ะ
ฟิวเอาฟิว
เห็นไหมไอ้เหี้ยอะไร
ฟิว ทนหน่อยทนหน่อยไม่ต้องละ
เฮียแม่งแฟด
แม่งทำกูเสียตี
โอ้เรียบร้อย
จะกลับอยู่แล้ว เฮ้ย
กูมาทำไม <laughs> กูมาทำไม ให้ป่ามันหายยาวเลยนะเฮ้ยหายไปไหนวะ
ไม่รู้
เอาอยู่ก่อน
ปาไหม
อ้าวมันขึ้นมาแล้วมึง กูทีมกูไอ้นั่นโดนฆ่า
โอ้โห frame rate กูตกรัวๆเลย
อุ้ย